มาเคด้วยมาเปลี่ยนเป็นวายแล้วเคด้วยเปลี่ยนเป็นวายจังหวะนี้ สวยแล้ววาย3ตัวเพื่อนๆวาย3ตัวโอ้ย3,500ดอกนี้เอาเรื่อง ดอกนี้เอาเรื่องครับผม มันสัตว์ อ่ะก็กราบสวัสดีกันทุกท่านเลยนะจ๊ะ วันนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ในหน้าเกมของ Thai River Wonders นั่นเองนะครับนะหรือเกมแม่ค้าตลาดน้ำ PG นะหรือตลาดน้ำ PG หรือแม่ค้า PG หรืออะไรก็ตามนะฮะ <laughs> มา วันนี้รั่วเหมือนเดิมครับผม มาใส่ไปเลยนะครับผมมาวันนี้เรามาซื้อกันเลย โอ้ยเฮียไป215,000เลยวะ ซื้อไปหมดตัว ทั้งหมดที่มีให้ <laughs> ไปหมดแล้วมาวันนี้เรามาจ่ายกับสล็อตอยู่บ้างนะครับ เพื่อมันจะเฮงนะฮะ วันนี้เอาใจกันใส่ซื้อหน่อยดิฟานมันจ่าไม่ต้องเล่นแบงค์หรอกนะเอาใจมาใส่ซื้อมันเลย มา ลุ้นกันลุ้นกัน เฮ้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  วู้ เอาดิม่วงมาม่วงมาม่วงมาเว้ยมาม่วงมาเว้ยเฮ้ยตัวแพงเว้ยเฮ้ย เชี่ย มา เอาละ เสียดายวายมาก มาครับผมมาได้วันแต่มันไล่ชายละเพื่อน <laughs> มา เฮ้ย เอาสวย รออะไรกันละเพื่อน มาฮะ ไม่ไหม ไม่มี อะไรอ่ะ คนดู เกลือจัด โอ้โหแล้วผมได้เกลือจัด สงสัยแม่ค้านี่อยู่ทะเลนะฮะเค็มปีเลยเพื่อน เอาวะ เฮ้ยได้วายมาคู่แล้วแบบนี้ยังไงเอาสวย400 บาทเอาสวย500แล้วเพื่อน สวย ไม่ โอ้โหเยเค ซื้อไปเท่าไหร่แล้วเมื่อกี้ซื้อไปเท่าไหร่นะ ซื้อไป 3,000 ป่ะ 3,000 กว่าบาทนะเพื่อนๆนะ 3,000 3,700แล้ววะ จำไม่ได้ด้วย มาเอ้ยแล้วมึงยัง2,800เชี่ย ต่อด้วยอีก 1,500 และดอกนี้ยังไงชมพู่โอ้ย 2,800 โอ้ย 3,100 โอ้ย สุดเกินสุดเกิน มาดิมาดิ เอ้ย เอาว่ะเพื่อนเอาว่ะเพื่อนยังเอาว่ะคนดู โอ้โห เชี่ยซื้อฟรีเดียว ซื้อฟรีเกมแค่รอบเดียวเองนะครับผมนะท่านผู้ชม นี่สิครับผมนะที่เรียกว่าโฮปีโฮปี มา 14,635 บาทนะครับผมนะ 14K นั่นเองนะครับวันนี้เรามาครับผมนะสุดจัดกับแม่ค้าตลาดน้ำนะฮะวันนี้ มา เฮ้ย เฮ้ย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  หมดแล้ว เชี่ย คุ้มเกินคุ้มเกินคุ้มเกิน คุ้ม อีกนะครับเนี่ย ไอ้สัส มา รอบนี้ใส่ไปเลยนะครับเป็น200ซื้อมากเลยนะ ดูสิว่ามันจะแตกอีกหรือเปล่า มา เลย ซื้อ2รอบไปเลยนะครับท่านผู้ชม มา จัดไป120 บาท เฮ้ย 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 มาเคด้วยมาเปลี่ยนเป็นวายแล้วเคด้วยเปลี่ยนเป็นวายจังหวะนี้ สวยแล้ววาย3ตัวเพื่อนๆวาย3ตัวโอ้ย3,500ดอกนี้เอาเรื่อง ดอกนี้เอาเรื่องครับผม 5,070 บาทนะครับซื้อไป10เท่าไหร่ 15K นะฮะวันนี้ ซื้อไป 15K นะฮะรอบนี้ มา เฮ้ย เหลือ3เปิดสุดท้าย ค่อยๆแตะไปเพื่อนๆจ๋าค่อยๆแตะไป มา แล้วดอกนี้ว่ายังไง360 บาทคนดูมาอีก1,680 บาท เฮ้ย เกิน มาว่ะ เอาดีเอาดีแล้วดอกนี้มาอีก 2,880 บาท มาครับผม ยังไงดีเอ่ย หมดแล้วเหรอ 1,000 เอ้ย กูขาดทุนนะเนี่ย โอ้อะไม่เป็นไรนะฮะ โอ้ยขาดทุนไปเยอะเลยเนี่ยมันเอ้ยอ่ะไม่เป็นไรแต่เราก็มาซื้อ เราเอากำไรมาซื้อนะครับผมนะเราไม่ได้เอาทุนของเรามาซื้อนะฮะ ยังไงก็ฝากไปด้วยแล้วกันคลิปนี้นะผมนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมนะเป็นกำลังใจให้กับคลิปด้วยนะจ๊ะยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ